เคยกระทะบูมน่ารักมาก วันนั้นแม่ไปเขาแกะกุ้งให้แม่กินแกะกุ้งย่าง ดูแลแม่จูงแม่ขึ้นรถโอ้โหอย่างกับลูกสาวคนหนึ่ง วันนี้มาสั่งซื้อสบู่ หน้าใสลีน่าจังแม่ไป100ก้อนโอนเงินมาให้เลย 2,500 โอนไวมาก ก็เลย แถมไป12ก้อนแล้วก็ให้ลูกน้องเอาไปส่งวินมอไซค์ วินมอไซค์หน้าโรงแรมอินทาตรงป้ายรถเมล์อย่าไปจ้างเหี้ยสุดๆไอสัตว์ถ้ามึงดูอยู่นะไอสัตว์ มึงไปส่งแล้วมึงโทรกลับมาหากูสิว่าเขาไม่รับ เขาบอกไม่มีคนชื่อนี้ทำไมมึงไม่โทรไอสัตว์ ลูกน้องกูก็เหี้ยไม่ให้เบอร์มึงไม่ขอเบอร์มึงไว้ไอสัตว์ มึงก็พลาดมึงก็ไม่ขอเบอร์ลูกน้องกูไว้มีอะไรก็โทรมาถามไอสัตว์ คิดค่ารถก็แพงตั้ง250พ่อมึงตายแค่รัชดา36กูขายสบู่100ก้อนกูกำไรแค่100 บาทพ่อมึงตายจ้างค่ารถมึงไปก็250ละไอสัตว์ แล้วหน้าตามึงก็เหี้ยสุดๆเลยแหละไอสัตว์ กูโมโหลูกน้องกูจนกูอกจะแตกตายไอสัตว์ สบู่100ก้อนกูกำไรอยู่100 บาท ค่ารถมึงเอาไปละ250พ่อมึงตายคุยเย็ดแม่ แล้วไปถึง เขาไม่รับก็ไม่โทรมาถามไม่ขอเบอร์ลูกน้องกูก็เหี้ย ไม่รู้จักขอเบอร์มึงไว้ไม่รู้จักให้เบอร์กูกับมึงไอ้สัตว์ แล้วสรุปแล้วเนี่ยเอากลับมาแล้วเราไปส่งก็เป็นค่ารถ500พ่อมึงตายกูไอ้เย็ดแม่ ไอ้สัตว์ กูเนี่ยไม่เคยจ้างเลยวินมอเตอร์ไซค์หน้าป้ายรถเมล์อินทาเนี่ยกูเกลียด เหี้ยหมด ลูกน้องกูมันจะเสือกโง่เสือกไปจ้างไอ้วินตรงนี้ วินมอเตอร์ไซค์ประตูน้ำมีตั้งเป็น10วิน10กลุ่มที่นั่งอยู่อ่ะ ไม่จ้างเสือกไปจ้างไอ้เหี้ยนี่ แล้วแม่งก็เหี้ยสดๆมึงไปถึงเขาไม่รับมึงน่าจะโทรมาถามกูไหม เบอร์ก็ไม่ขอลูกน้องกูลูกน้องกูก็เหี้ยก็ไม่ให้เบอร์มึง ขนาดกูสั่งมันเลยบอกว่า เนี่ยที่กูส่งไลน์ไปให้อะเทยกระทะเทยกระทะรัชดา36วันนั้นที่เราไปไลฟ์สดมา เขาส่งที่อยู่มาให้ ก็ส่งให้มันไปในไลน์มัน มาแล้วมันเคยไปเนี่ยมันเป็นคนขับรถพากูไปไลฟ์สดด้วยไอ้สัตว์เนี่ย แล้วมึงโง่อย่างนี้ไอ้ควายเย็ดแม่ มึงไปตายเถอะ เขาจะบอกให้ทหารปกครองประเทศไม่ได้เพราะทหารมันโง่ โง่หมดเลยทั้งประเทศควายคุ้ยเย็ดแม่